หน้ารถกลับครับผมนี่เลยเดินมาแน่นพอดีเนาะ โอเค ดูผลงานจับยังไงจับแน่นๆนะ โอวินลุยน้ำเลย 冲水了 เจ๋งเจ๋งเจ๋ง สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ วันนี้พาไปทัวร์ตลาดครับผมนี่ นี่เลยสวัสดีครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ พาลูกชายไปตลาดครับผมไปซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวมาตุนไว้ครับผม กลัวไม่มีอาหารกิน เผื่อเขาล็อกดาวน์ครับผม แต่เวลาไปก็ต้องเตรียม หลายอย่างครับผมผ้าปิดจมูกแล้วก็อะไรแว่นตาครับผม เดี๋ยวคนเยอะต้องใส่แว่นตาครับ เพื่อไอ้ละอองน้ำละอองน้ำลายครับผม ไปนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดทีครับผม ไอ้ ซอยเกอ สุดหล่อครับผมสุดหล่อวันนี้ไปตลาดด้วย ถึงแล้วครับทางเข้าตลาดสด เมืองหนานถุนครับผมผมอยู่ในชื่อหนานถุน จังหวัดไทจงครับผมเมืองไทจง นี่มาก็เจอ ผลไม้ผมกล้วย เพียบ เห็นไหมครับเจอข้างในครับมีอะไรขายไหม ครับผมบรรยากาศในตลาดครับผมนี่อาหารสุก อ๋อ ตอนนี้พวกอาหารแห้ง อาหารแห้งครับผมเพียบเลย มีกุ้งมีขิงมีเห็ดหอมเห็ดหอมแห้งครับผม เยอะของหนวดได้ไหม ไม่รู้
没有，我刚看好像没看。
อ๋อนี่เขามีขายใบไม้ใบ ใบไผ่ครับผมนี่ใบไผ่ที่ทำเอามาทำบ้าจ่างหรือขนม ขนมคนจีนบ้าจ่างครับผม ว้าวผักผักผักเค็ม เห็นนะครับไปดูผักเรื่อยๆครับผมตรงนี้ เห็นนะครับเดี๋ยวไปดูอื่นครับผม ครับผมนี่มาหาซื้อไก่ครับผมอ่าซื้อไก่ ไก่ดุกดำครับผมไก่ดุกดำไก่ดุกดำสวยเลย ซื้อขาหนึ่งครับผมซื้อไก่ไก่ขาธรรมดา
车子坐一坐。
ซื้อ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  เอาขาหนึ่งเท่าไหร่ครับผมขาหนึ่ง
阿姨，麻烦你先到旁边等，等一下会跟你收钱哦，哈。一七五。
ครับผมร้อยเจ็ดสิบห้า
哎，麻烦不要两个都在那边等，好不好？可以先到旁边，好不好？这样子。
โอเค ครับเจอของแปลกครับผมขายรากไม้ครับ ขายรากไม้ครับผมแต่ความจริงนี่เป็นยา ขับพยาธิครับผม อ๋อเป็นยาขับพยาธิเอาต้มใส่ไก่ครับผมต้มใส่ไก่ ถูกๆก็มัดหนึ่งแปดสิบบาทครับผมเห็นเล็กๆแบบนี้มัดละแปดสิบบาทครับ ให้เด็กกินครับผมต้มให้เด็กกินผู้ใหญ่กินก็ได้ครับผมกินสักสองสามวันก็จะหายไม่มีพยาธิครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เฉาก๊วย ครับผมอันนี้จะซื้อผักบุ้งครับผมผักบุ้งสวยดี ผักบุ้งแล้วก็ผักขมแดงครับผมเนี่ยขมแดง เออผักขม ผักขมแดงครับผม
这样葱会不会太多？这里十七。哎，谁要吃客家仙草啊？
ครับผมนี้ซื้อ กะหล่ำครับผมซื้อกะหล่ำลูกเมื่อกี้ลูกละหนึ่งร้อยสิบบาท กะหล่ำเขาเรียกบอกกะหล่ำบนเขาสูงจะอร่อยมากนะครับผม ลูกละร้อยสิบบาท ตอนนี้ก็จะซื้อเฉาก๊วยครับผมซื้อเฉาก๊วยกิโลนึง
小刚的粉粿两包五十，
อ๋อ
老板这块给你好吗？
好好 อ๋อซื้อเฉาก๊วยครับผมเฉาก๊วยสีดำๆ
真正的客家仙草哦，
ครับผมกิน
在那里后面而已哦。那个笋子六十五，后面绿竹笋才会好吃。这里七十九，回去清水洗干净。后面找
เจ็ดสิบเก้าบาทครับผมโอเคนะครับ
还原出来的水可以喝哦。
จ่ายเงินครับผมแปดสิบบาท
好。
ครับผมตอนนี้ไปซื้ออะไรก็ต้องมี คิว อาร์ Code ครับไต้หวัน อาหารเช้าก็ต้องมี คิว อาร์ Code นี่สั่งอาหารเช้าแล้วครับผม ต้องต้อง ถ่าย คิว อาร์ Code ตลอดครับผมตอนนี้ โอเคนะครับผมคลิปวันนี้มาตลาดวันนี้ได้หลายๆอย่างเฉาก๊วยก็ได้ผักก็ได้ อ๋อ พี่เว้ย好不好玩นะ อ๋อ พี่ชายบอกว่าคนเยอะครับผมอันตราย ก็อย่ามาบ่อยครับผมต้องใส่แว่นครับผม ต้องใส่แว่นผ้าปิดจมูกอย่างดีๆอ่ะนี่ก็ได้เต็มเลยสองถุง โอเคนะครับผมยกผมปั้นหาเจ้า โอเคครับผมเอาบ๊ายบายเจ๊เจ๊ ครับผมคลิปธงไทยออนทัวร์วันนี้ก็ มาเที่ยวตลาดครับผมนะตลาด แต่ก็ไม่ไม่ต้องมาออกมาครับผมอันตรายครับผมให้อยู่ในบ้าน โอเคนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย